안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Blackpink กับ Pink Venom กันนะครับในตอนนี้หลังจากที่ปล่อยเพลงแล้วก็ปล่อย เอ็ม วี มาหลายๆคนนั้นก็ตามหวีดแล้วก็ตามข้อมูลต่างๆของ Blackpink Pink Venom กันอย่างมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี หรือว่าสถิติต่างๆนะครับที่ Blackpink กับ Pink Venom นั้นสามารถทำไว้ได้หลังจากที่ปล่อยเพลง Comeback ครั้งนี้มาแต่อีกหนึ่งอย่างนะครับที่แฟนๆเนี่ยดูเหมือนว่ากำลังให้ความสนใจแล้วก็ยังพูดถึงกันอยู่นั่นก็คือสิ่งที่ทุกคนนั้นช่วยกันคิดแล้วก็วิเคราะห์ตามเสาะหาข้อมูลต่างๆมาตั้งแต่ปล่อยรูปภาพ concept teaser มาจนถึงวันที่ปล่อย เอ็ม วี นะครับนั่นก็คือแมงมุมอยู่ไหนงูคืออะไรอะไรที่อยู่ใน เอ็ม วี Blackpink นี้กันแน่นะครับหลังจากที่รูปภาพคอนเซปต์ในตอนแรกเนี่ยมีทั้งคมเขี้ยวที่ปล่อยออกมาหลายๆคนก็คาดกันไว้ว่าจะเป็นอสรพิษที่เป็นงูหรือเปล่าและโรเซ่เองเนี่ยก็ยังมาอัพแคปชั่นที่มีอีโมติคอนเป็นรูปแมงมุมบางคนก็บอกว่าการ comeback ครั้งนี้ Blackpink จะเป็นแมงมุมยักษ์แม่แมงมุมยักษ์หรือเปล่านะครับรวมไปถึงรูปภาพคอนเซปต์เซตแรกที่เป็น Pink version เนี่ยกระจกนะครับก็มีการแตกร้าวให้เหมือนกับลายของใยแมงมุมเช่นเดียวกันแต่ว่าก็มี Blink บางส่วนแฟนๆบางส่วนนะครับที่ออกมาเตือนกันไว้ก่อนหน้าเลยว่าอย่าเพิ่งเชื่ออะไรกับ concept photo แม้แต่นิดเดียวเพราะว่าใน เอ็ม วี นั้นอาจจะไม่ได้เห็นอะไรเหล่านั้นออกมาเลยก็เป็นได้นะครับแต่ว่าในตอนนี้ เอ็ม วี หลังจากที่ปล่อยออกมาแล้วก็ยังไม่เห็นเหมือนกันว่าตรงไหนจะมีแมงมุมตรงไหนจะมีงูหรือว่าตรงไหนจะมีช้างหรือว่าอะไรก็ตามที่แฟนๆเนี่ยคาดเดากันไว้นะครับแต่หลังจากที่เรานั้นได้ดู เอ็ม วี นะครับตอนแรกเนี่ยเราก็เห็นเลยว่าฉากที่เปิดตัวมาพี่จีซูที่นั่งดีดคอมุนโกอยู่นี้บนบัลลังก์ของจีซูเองนะครับก็มีเส้นสายหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับใยแมงมุมเวลาชักใยทำรังเหมือนกันจีซูเนี่ยอาจจะเป็นแมงมุมก็ได้นะครับที่อยู่บนบัลลังก์เป็นราชินีแมงมุมที่กำลังควบคุมลูกน้องในฝูงนะครับหรือว่าเหล่าบริวารที่มานั่งอยู่กับจีซูแล้วก็ฟังจีซูดีดคอมุนโกนั่นเองแต่ว่าน้องคมเขี้ยวคู่นั้นของเรานะครับก็ไปปรากฏอยู่ในซีนของเจนนี่เช่นเดียวกันกับซีนเปิดตัวของเจนนี่ที่มาในชุด all red นะครับเจนนี่เนี่ยขับรถที่มีงาช้างหรือว่าลักษณะของคมเขี้ยวที่เหมือนกับเขี้ยวแมงมุมเนี่ยทะลุกำแพงมาแล้วก็เดินบน red carpet เก๋ๆพร้อมกับร้องเพลงฟาดฟาดในชุดสุด fierce นะครับเดินมาหาเหล่า Blink ด้วยลุคที่สุดปังมากๆตรงนั้นเนี่ยก็มีงาช้างหรือว่าคมเขี้ยวนั้นออกมาจากรถแล้วก็ผุดขึ้นมาบนดินด้วยตรงนี้เนี่ยก็มีออกมาให้เห็นกันแล้วอย่างน้อยเนี่ยการวิเคราะห์ครั้งนี้ของ Blink นั้นก็ยังมาโผล่ใน เอ็ม วี นะครับกับคมเขี้ยวคู่นี้สุดน่ารักอยู่ในซีนของเจนนี่นั่นเองแต่ว่าในส่วนของงูนั้นเนี่ยยังไม่ได้เห็นนะครับว่าจะมีโผล่มาใน เอ็ม วี ในฉากที่ลิซ่าอยู่กับต้นแอปเปิลแล้วก็แอปเปิลสีชมพูดำนั่นนะครับความเลื้อยหรือว่าการเต้นของลิซ่าเนี่ยก็มีลักษณะคล้ายๆกับการเลื้อยของงูหรือเปล่าแต่ว่าในนี้เนี่ยก็ยังไม่มีอะไรออกมาแน่ชัดแล้วก็ชัดเจนนะครับในส่วนของงูนั้นอาจจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับ เอ็ม วี นี้เลยก็ได้แต่ว่าแมงมุมเนี่ยมีความเป็นไปได้มากกว่านะครับกับเรื่องใยบนบัลลังก์ของจีซูแล้วก็คมเขี้ยวที่อยู่ในตัวโปสเตอร์ teaser ก็มาโผล่อยู่ในเซตฉากของเจนนี่นะครับแต่ที่แน่ๆนั้นหลังจากที่แฟนๆหลายๆคนเนี่ยช่วยกันคิดวิเคราะห์สืบหาข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นงูแมงมุมเขี้ยวหมาป่า ช้างอะไรต่างๆนะในตอนนี้เนี่ยใน เอ็ม วี ก็แทบจะไม่มีอะไรโผล่ออกมาเลย Blink หลายคนที่เคยออกมาเตือนก่อนหน้านั้นว่าอย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งเหนื่อยกับการหาข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์อะไรต่างๆนานาเนี่ยในตอนนี้ก็มีออกมาแซวเช่นเดียวกันนะครับว่าบอกแล้วบอกแล้วว่าอย่าไปเชื่อ YG มากนะครับกับการปล่อยรูปภาพโปสเตอร์เนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับ เอ็ม วี เลยก็ได้แต่ตอนนี้เนี่ยก็มีให้เห็นกันแล้วนะครับทุกคน แต่ว่ายังไงก็ตามเหล่า Blink นั้นน่าจะไม่รู้จักเหนื่อยอยู่แล้ว ถ้าหากมีอะไรออกมานั้นก็พร้อมที่จะดูแล้วก็วิเคราะห์ไปต่างๆนานา อย่างน้อยเนี่ยก็เป็นอะไรที่ทำให้พวกเรานั้นรู้สึกสนุกแล้วก็น่าติดตามน่าลุ้นไปพร้อมๆกับการ comeback นะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าในการ comeback อีกครั้งนะครับในเดือนต่อไปที่เป็นเพลง title หลักเนี่ยจะมีอะไรปล่อยออกมาแบบนี้อีกหรือเปล่า ยังไงก็มารอลุ้นแล้วก็มารอดูไปพร้อมๆกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ใครที่เป็นแฟนคลับของ Blackpink อย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ใครที่โดนแกล้งกันบ้างเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้เลย เราเนี่ยคนหนึ่งนะครับที่พยายามวิเคราะห์หาข้อมูลอะไรต่างๆ นานาสุดท้ายแล้วเนี่ยก็แป๋วแหววสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง